เรามีผู้แทนของหัวหน้าอาสาแพทย์พยาบาลที่ราชดำเนินแห่งนี้จะมาเตรียมซักซ้อมข้อมูลกับพี่น้องสักเล็กน้อยเชิญเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆท่านผู้รักชาติ รักแผ่นดิน พี่น้องพร้อมหรือยังคะ สำหรับพรุ่งนี้คะพร้อมหรือยังคะ ถ้าเสียงนี้แปลว่าพร้อมแน่แล้วแต่ว่าเรามาซักซ้อมทางร่างทางจิตใจนี่เราพร้อมแล้วนะคะทีนี้ขอทางร่างกายร่างกายเนี่ยนะทุกคนพยายามทานน้ำเยอะๆวันนี้พรุ่งนี้พยายามทานน้อยหน่อยน้ำอาหารที่ผิดสำแดงวันนี้พยายามอย่าทานเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยววิ่งเข้าห้องน้ำลำบากนะคะเพราะก็คนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยจะลำบากเรื่องการเข้าห้องน้ำทีนี้ผู้ใดที่รู้ว่าสภาพร่างกายเราเนี่ยไม่ไม่ไม่สมบูรณ์พอที่จะออกมาเนี่ยก็อย่าออกนะคะแต่มีข้อแม้มีข้อแม้ว่าถ้าคุณออกมาไม่ได้ ก็กรุณาไล่ลูกหลานออกมาพี่น้องในบ้านเอาออกมาให้หมดนะคะเอาออกมาให้หมดและอย่าไปคิดว่าจะออกมาแล้วเนี่ยจะต้องแพ้หรือจะชนะไม่ต้องไปคิดนะคะออกมาเพราะว่าทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุด เป็นหน้าที่ของพลเมืองที่ดีคุณจะต้องออกมาแล้วนะคะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้ช่วย มาช่วยชาตินะคะขอให้ออกมาอย่าไปคิดว่าจะต้องมาชนะหรือต้องมาเราจะแพ้หรือเปล่าอะไรไม่ต้องไปคิดนะคะขอให้ออกมากันมากๆแล้วก็ทีมของเราเนี่ยจะพยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อบริการเพื่อพี่น้องนะคะ ทีมตอนนี้เนี่ยจะปกติเนี่ยจะมีแค่ที่เต็นท์ที่หน้าสภาทนายความแต่วันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหกเต็นท์นะคะ จุดที่หนึ่งคือตอนหลังการบินตรงหน้าการบินไทยนะคะ แล้วก็จุดที่สองคือวัดราชนดานะคะ จุดที่สามคือเต็นท์เดิมที่มีอยู่เทมเซ็นเตอร์นะคะจุดที่สี่คือหลังเวทีจุดที่ห้าคือตรงสี่แยกคอกวัวจุดที่หก แถวศึกษาพันธ์นะคะจุดที่เจ็ดคือซ้ายมือของโรงแรมรัตนโกสินทร์รถเคลื่อนที่จะจอดอยู่สองแห่งหรือสามแห่งซึ่งพี่จำไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นอะไรตรงไหนใกล้ตรงไหนเนี่ยเขาจะประสานกันให้อีกทีนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยพยายามใส่เสื้อมาให้สบายที่สุดอย่าใส่ไอ้พวกที่เป็นผ้าไอ้ โรมเข้ายากอะไรเงี้ยกางเกงเตรียมใส่กระเป๋ากางเกงที่มีกระเป๋าเยอะๆนะคะมีน้ำของตัวเองมาคนละขวดไม่ใช่น้ำมันนะคะน้ำธรรมดานะคะ น้ำน้ำธรรมดา เพราะว่าจะให้เรามาแจกเป็นล้านขวดเนี่ยมันคงยาก ถ้าเราถือมาสักคนละขวด
พี่พี่ พี่เกือบไปแล้วก็เตรียมจะเอาไปเอาน้ำมันแล้วฮะเมื่อกี้
<laughs> ก็ถึงต้องรีบย้ำไงนะเอาน้ำคนละคือเรามาช่วยกันมาคนละขวดเนี่ยก็ยังดีกว่าที่เราแต่ว่าถ้าไม่พอทางนี้เราก็จะแจกให้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้น้ำเกลือมีไว้สักขวดหนึ่งเล็กๆไว้ติดกระเป๋าไว้
ใช้ทำอะไรครับน้ำเกลือ
น้ำเกลือเนี่ยนะคะใช้ได้สารพัดคือมีไว้อย่างนั้นอ่ะมันได้ใช้ก็ใช้ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้นะคะบอกแค่นี้แต่ถ้ามีใครจับทุกอย่างที่พี่พูดเนี่ยมีเหตุและผลดังนั้น
ครับ
ขอใครอยากจะทราบว่าเหตุผลเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันข้างหลังเวทีได้นะคะที่เต็นท์ที่เต็นท์พยาบาลนะคะแล้วก็น้ำมีมาแล้วก็ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆเตรียมมาสักผืนหนึ่งผืนที่พาดคอได้ชุบน้ำไว้เลยนะคะอากาศอาจจะร้อนคุณจะได้มีส่วนตัวของคุณมานะคะอันเนี้ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะยังไม่บอกถ้ามามาพูดกันที่เต็นท์เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องมีนะคะแล้วก็
ครับ
มีอะไร
ทวนทวนอีกทีไหม
ทวน
ทวนทวนชัดๆอ่ะพี่น้องฟังนะครับพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับฟังช้าๆขอเงียบนิดเดียวครับเอาเงียบแบบเข็มตกเลยเงียบนิดเดียวอ่าขอบคุณครับ
ว่าต้องต้องเตรียมอะไรบ้างพรุ่งนี้หนึ่ง ครับ
มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด
หนึ่งนะครับน้ำเปล่าหนึ่งขวดขวดขนาดขวดลิตรแล้วกันนะครับ
อ่าขวดเล็กๆใส่กระเป๋ากางเกงมาใส่กระเป๋ากางเกงมา
ขวดเล็กๆอ่าหนึ่งน้ำน้ำเปล่าหนึ่งขวดสอง
ขวดน้ำเกลือเล็กๆค่ะถ้ามีถ้าไม่มีก็ซื้อเอา
ขวดน้ำเกลือถ้ามีนะถ้ามี ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่มีก็ซื้อซื้อไม่ยาก
สาม
แล้วก็ยาดมยาหมองยาประจำตัวที่อัวเองควรจะคิดว่าเราต้องใช้นะคะ
อ่า
ยาที่เพราะเราเราเนี่ยแจกแต่ว่าแจกเป็นจุดๆเราอาจจะไม่ถ้าคนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเรากว่าจะแหวกเขาออกมาได้เนี่ย
ครับ เอาหนึ่งยาแก้ปวดพารา
อ่า
สองถ้าใครมีโรคประจำตัวเอายาโรคประจำตัวมาด้วย
เอายามา ค่ะ
ยาดมยาลมยาหม่องเอามา
ผ้าเช็ด
ครับ
ให้พอนะครับ
ได้เอาตัวเองมาแต่ว่าถ้าไม่มาไม่มีมาลืมไม่เป็นไรมาเอาที่เต็นท์นะคะเต็นท์เนี่ยมีอยู่หกจุดเอ้เจ็ดจุดที่ได้เมื่อกี้ประกาศไว้นะคะคนไหนใกล้ตรงไหนจำรับตรงนั้นแล้ว
ครับ ครับ
ฮะ
ก็
เมื่อกี้บอกผ้าขนหนูเล็กๆสักผืนหนึ่ง
ผืนที่พาดคอ
อ่า
พาดคอได้
ได้ พาดคอได้
ไม่ต้องเอาผ้าเช็ดตัวมานุ่งแถวราชดำเนินไม่ต้อง
<laughs>
ครับ
เอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะ
ใช่
ฮะ
ครับ
นะคะ
แล้วก็การแต่งตัวเสื้อผ้ากางเกงกระชับ
ยา
รองเท้ากระชับเดินไกลได้นั่งยืนนานๆได้
ถูกต้องถูกต้อง
เตรียมให้พร้อมเลยพรุ่งนี้
ผ้าใยสังเคราะห์พยายามอย่าใส่เพราะมันร้อน
ครับ
ครับ
พยายามใส่ผ้าป่านผ้าลีนินที่สบายที่สุดนะคะแขนยาวก็ดีนะคะ
ครับ
ครับเอาละครับนี่ก็ห
อ่ะ
นะคะ
ัวหน้าพยาบาลของเรานะครับก็ซักซ้อมเตรียมความพร้อมเอาปรบมือให้พี่สาวหน่อย
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้ว